สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูเทคโนโลยีการ swapping แบตสำหรับรถบรรทุก EV นะครับ คลิปนี้ถ่ายทำที่ประเทศจีนนะครับผมไปดูงานเมื่อปี 2023 นะครับก็รถบรรทุกส่วนหนึ่งเริ่มมาใช้พลังงานไฟฟ้าละแต่ว่าข้อจำกัดของพลังงานไฟฟ้าก็คือมันวิ่งได้น้อยนะครับอย่างแบตเตอรี่อย่างคันในภาพเนี่ยครับแบตเตอรี่จะอยู่แทนที่ถังก๊าซ NGV นะครับก็คืออยู่หลังหัวเก๋งความจุจะอยู่ที่ 282 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งก็จะวิ่งระยะทางได้ระยะทางสัก 150-160 กิโลนะครับซึ่งถ้าเป็นการใช้งานในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยไม่คุ้มเลยนะครับแป๊บเดียวก็ต้องชาร์จละ ทีนี้ทางแก้เขาบอกว่าเฮ้ยงั้นก็ทำให้มันสามารถเติมพลังงานไฟฟ้าได้ไวๆสิปกติชาร์จทีก็เป็นชั่วโมงอันนี้ก็บอกว่างั้นก็เอามาชาร์จนอกแล้วก็เอาก้อนใหม่ที่ชาร์จเต็มแล้วมาใส่สิ ก็เลยเป็นที่มาของการ swap แบตหรือการเปลี่ยนแบตนะครับต้องบอกก่อนว่าสถานที่ที่ผมไปถ่ายทำเนี่ยมันจะเป็นท่าเรือนะครับที่ประเทศจีนฉะนั้นรถที่วิ่งงานในท่าเรือเนี่ยเขาจะไม่ได้ไปไหนไกลเขาจะวิ่งวนอยู่ในท่าเรือนี่แหละ นะครับพอวิ่งวนอยู่ในท่าเรือเนี่ย282 กิโลวัตต์อาวอาจจะได้สัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงพอแบตใกล้หมดเขาก็วิ่งเข้ามา swap แบตเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันว่าเขา swap กันยังไงนะครับเริ่มจากหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะมาเสียบด้านข้าง นะครับเสียบด้านข้างแล้วก็ยกขึ้น นะครับเพื่อปลดล็อกแล้วก็ดึงแบตออกนะครับซึ่งต้องบอกว่าการ swap แบตมันจะมีเงื่อนไขอยู่สัก 2-3 ข้อนะครับ 1. ต้องเป็นแบต ของ Cat L นะครับตอนนี้ที่ทำได้เนาะต้องเป็นแบตของ Cat L แล้วก็ตัว สลักล็อก ตัวขั้วต่อต้องรองรับนะครับเขาจะไม่สนว่า รถยี่ห้ออะไรรถจะเป็นไซโนทรัคเป็น CMC เป็นโฟตอนอะไรก็ได้แต่แบตต้อง Cat L ต้องมีขั้วต่อที่เขาดีไซน์มานะครับเนี่ยดึงแบตออกมาละแล้วก็เอามาเสียบเข้าตู้ชาร์จนะครับเพื่อทำการชาร์จแล้วหุ่นยนต์เนี่ยเดี๋ยวเขารู้ว่า ก้อนไหนที่ชาร์จเต็มแล้วเขาก็จะไปเอาหยิบก้อนนั้นแหละออกมาแล้วก็ใส่รถนะครับ ย้อนกลับมานิดนึงวิธีการยกแบตเนี่ยมันจะมี2แบบคันในภาพก็คือสไลด์ออกด้านข้างกับอีกแบบหนึ่งก็คือยกขึ้นด้านบนนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ลักษณะการใช้งานนะครับซึ่งจะใช้เวลาพอๆกันแหละอย่าง คันในคลิปเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก4นาทีเอง เร็วกว่าเติมน้ำมันอีก เร็วกว่าไปจอดชาร์จแบตอีก เร็วกว่าไปเติมก๊าซ NGV อีกนะครับ ก็เป็นอีกต้องบอกว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งแล้วกันในอนาคตมันน่าจะพัฒนาให้ แบต 282 กิโลวัตต์อาวอาจจะวิ่งได้เฮ้ย300 กิโล 400 กิโลทลายข้อจำกัดนี้ก็ได้นะครับแต่ณตอนนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ พอใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนค่าเชื้อเพลิงก็ถูก ภายใต้ข้อแม้ว่า คุณต้องมี แหล่งกำเนิดพลังงานเองนะ คุณต้องมีโรงไฟฟ้าเอง คุณต้องมีไฟจากโซล่าร์ถ้าคุณเอารถบรรทุก EV ไปชาร์จตามปั๊ม นะครับ สมมุติว่าชาร์จได้ ปั๊มหัวจ่ายแรงๆ คุณก็เจอที่ผมเคยคำนวณเนาะ กิโลหนึ่งประมาณสัก 8-9 บาท พอกับดีเซลเลยนะครับอ่ะอันเนี้ยยกออกมาละ แล้วเดี๋ยวไปเสียบหลังแบตไอ้หลังหัวเก๋งเสียบแบตหลังหัวเก๋งนะครับ ก็ เนี่ยดูเวลาได้ผมถ่ายตั้งแต่รถเริ่มเข้ามาจนจบ เนาะจนเสียบเสร็จก็ 4 นาทีเองเร็วมากนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะใช้ได้เฉพาะกับรถที่เจ้าของเดียวกันนะครับ เป็น fleet ใหญ่ ๆ วิ่งวนอยู่ในท่าเรือ แต่แบบเอาไปวิ่งทั่วประเทศเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แหละ นะครับ ก็ ค่าลงทุนในการสร้าง อาคารชาร์จเนี่ยเริ่มต้นที่ 50 ล้านบาท นะครับ รู้สึกจะชาร์จได้ 4 หรือ 6 ก้อน 6 ก้อนมั้งครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เอามาแชร์กันให้ฟัง นะครับ ให้ชมจริงๆ ถ่ายมาตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่เวลาตัดต่อเนาะแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ แล้ว พบกันใหม่คราวหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ